ค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดจะไปตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากับแม่เพชรร้อยล้านค่ะ ไปฟังนำกันไปฟังนำกันค่ะว่าแม่เพชรร้อยล้านเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สูตรนี่มันเขาชื่อ
ค่ะแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่สูตรมันเดินดี
เอ่อมื้อนี้เอฟ ซี ให้มาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาแม่เพชร
นี่ นี่นี่สูตรนี่มันเดินดีนี่ สูตรนี่ก็เดินดี
ค่ะ
สูตรนี่สี่สี่หนึ่งหกนั่น
โอ
อันนี้สูตรตัวเดียวห้มู่บ้านนี่
จ้า
ข่อยลืมเอาใส่ให้มึกเจ้า
โอ
หกเก้าสี่ศูนย์มีแต่ข่อยซื้อผู้เดียวนี่กระสั้นข่อยหงายเหยิงเลยต้นนี้นี่นี่พอืข่อยข่อยข่อยปล่อยแปดตัวนี่เนาะบาข่อยลืมเออมันมีสูตรหนึ่งเดี๋ยวเพราะว่าข่อยเคยเห็นมันเข้าประจำวันศุกร์มันมีหกเก้ากับสี่ศูนย์
้ย อ ม จ้า ท่านผู้ชมคะแม่เพชรร้อยได้หกเก่าผู้เดียว
ก็เลยเอาใส่ เออเลยได้ผู้เดียวว่าได้บอกอืม้
<laughs> โอ
นี่เออเงือดหลายว่าสันดอก
ย เออ
สูตรนี่อ่าสูตรนี่มันก็ส่วนมากมันจะเข้าวันศุกร์
อื
ส่วนมากมันจะเข้าวันศุกร์
ม
เด็ดวันศุกร์บาทแล้วการเป็นข่อยเข้าเนี่ยละข่อยสิมันเป็นสูตรของมันนั่นแหละหกเก้ามีสองมองเด้
ค่ะ ว้า
นี่นี่นี่นะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าเก้าเก้าห้านี่นี่สูตรเด่นนี่
ย อืม
สูตรนี่สูตรสูตรเก้าสามสามเก้าก็อยู่ในในในสี่ตัวนี่ละอ่ะบาทก็มันออกสี่เจ็ด
จ้า แม่เพชรให้ฮอดหาเก่าเนาะ
บาทนี่จ้ะ บาทนี่ห้าเก้าหกเก้ามันมันอยู่ในสูตรอัน
อืม
สูตรสี่สี่หนึ่งหกนี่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 
อื
บาทนี่สูตรร้อยมาตัวเดียวนี่ก็
ม
บนบนร้อยมาหกเก้าล่างร้อยมาสี่ศูนย์นี่
จ้า
ถ้าเอาใส่นี่ข่อยสิบ่คักบอกข่อยสิบ่ได้เงินหลายบอกคนสิมาให้ข่อยนี่
อื
นี่หกเก้าหกเก้าสี่เจ็ดนี่นี่นี่
ม จ้า จ้า
เออนั่นแหละตามสูตรมัน
โอ
บานข่อย้ก็เลยข่อยเลยเฮ็ดให้ใหม่ข่อยบ่เฮ็ดเป็นสี่ตัวเลี้ยงเขาเจ้าจับยากเขาเจ้าเฮ็ดยากข่อยเลยเฮ็ดเป็นกลับไปเลย
จ้า โอ
ลางคนก็บ่รู้เรื่องก็มีแต่ข่อยบ่ได้กลับเพราะว่าบ่กลับไว้เอา
้ย เออ
รถบ่กลับเอามันก็บ่ได้เนาะซื้อข่อยข่อยก็เฮ็ดแต่เก้าศูนย์ไปว่าหั่น
ค่ะ ค่ะ
เลขเลขสูตรน่ะมันจะมีข่อยเฮ็ดมันจะมีเก้าสามหกสามแม่นบ่
ค่ะ
สูตรมันก็หกศูนย์
อื
เออนั่นแหละลูกสูตรก่อน
ม โอ
แต่ว่านี่เลขไง
้ ย โอ้เลขใหญ่จ้าจ้าเลขเลขใหญ่เอาแล้ว
เลขนี่เลขไงก็บ่หลายเด้ เลขไงเออพูดถึงว่าตัวเก่งกับศูนย์ศูนย์
เออเลขใหญ่เอาแล้ว แต่ว่ามันไปตรงกันกับของเขาเจ้าเด้เขาเจ้าเด่นสามกับศูนย์แม่นแม่เพชรมันตรงกับของแม่เพชรเด้
มันสิตรงไผกะสร้างข่อยก็บ่ได้ไปรับสู่รับทราบของไผเพราะว่าข่อยนี่มันเฮ็ดเลขก่อนหมู่
เออ เออ แต่ว่านั่นล่ะเปนของเขาเจ้าเขาเจ้าเอามาลงช่องมื้อนี้เนาะเขาเจ้าว่า
ข่อยเฮ็ดเลขก่อนหมู่ อืม เออข่อยเฮ็ดเลขก่อนหมู่เลย
เด่นศูนย์กับสามอ้าวตรงกับของแม่เพชรบาดนี้
เลขเลขออกปั๊บนาทีเดียวข่อยแล้วหมดบ่ต้องไปนั่งหาไผข่อยนี่สิแล้วก่อ้นหมู่
อืม โอ ย แน่นอนอีหลีท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นลาวหรือเป็นรัฐบาลไทย
นี่ นี่ เออ เออเลขล่าข่อยพันหนึ่งคล้องข่อยเดียวนี่ข่อยคล้องแล้วข่อยรู้สูตรมันแล้วออกบ่ออกข่อยก็บ่ส้นก็ยังว่า
อืม โอ
นี่สูตรเลขใหญ่นี่
อืมอืม
เอาไปเทละแปดตัวติดฮอดบนล่างเห็นบ่
อื
ป๊าดข่อยคำนวณเบิ่งนี่
ม
อันแตะกี้ข่อยข่อยก็สิเอาแต่แต่อยู่สนทางนี่มาซื้อ
อืมอืมอืม
พี่ตัวบาทนี่มัน มันมาออกฮอดสนทางพี่แต่กี้มันบ่ออกที่สนทางนี่นี่
อื
เห็นบ่
ม
สูตรเลขออกอัน เลขออกอันอัน
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดปั๊บข่อยก็เก่งได้นี่นี่หกหนึ่งแปดก็สิบเนาะข
อืม่อืม
อยก็เก่งได้สองแปดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าแปดนี่ล่าง
อืม อืม อืม
ล่างห้าแปดนี่ล่างโดยเฉพาะมันเป็นสูตรของมัน บาทหนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่สูตรของมันนี่บนเออสูตรของมันนี่ล่างอย่างเดียวเด้
อืม อื
สูตรของมันล่างอย่างเดียว
ม
บ้านบาก็เลยว่าเห็นมันเอ้า แปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดนี่นะก็เลย
อืมอืม
ก็เลยเอาอันแปดหกกับเจ็ดหกก็เลยเอาสลับกันเอาเด็ดหนึ่งเก้าศูนย์เห็นบ่
โอ
นี่นี่นี่ต้อนนั้นเออ
เข้าสิบเก้าเสย
เออบาดพ่อมันออกเก้าหนึ่งเก้าปั๊บเออกับเลขล่างห้าแปดปุ๊บก็เก่งได้แปดหนึ่งศูนย์เก้าหกสี่สองหนึ่งห้าศูนย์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 เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เห็นบ่
อืม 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 โอ
เจ้ามาเบิ่งหมองกิน้เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ย เออ
เออหกสี่สองแล้วก็ศูนย์เก้าป้าดมันก็จังหลายมองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้ากินห้ามองได้กินแต่ศูนย์ศูนย์นี่ก็สิบห้าเนี่ยสิบแปดอ่านี่มึงดู
หกสี่สองเต็มเต็ม เออ เออ
แต่ว่ารอบนี้นี่รอบนี้มันสิ้เข้าใส่เพราะมันข่อยเก่งมาปั๊บข่อยสิเลี้ยงไปเลยบาทนี่
โอ จ้าจ้า
นี่จะว่าข่อยเฮ็ดขนาดซ้ำนี่เด้สถิติมันนี่
อื มท่านผู้ชม
อันสิบสองวันนั่น ผิดงวดหนึ่งผิดงวดสิบแปดนี่แหละแต่ว่ามันมีห้าแปดมันออกสิบแปดแต่ว่าเลขตัวเดียวนี่บ่มีผิดจักเดียว
อืม อืม อื ม จ้า
มึงรู้ข่อยว่าสองห้าแปดกระถือกเนาะสองห้าแปดกระถือก
อืม อืม
หนึ่งห้าเก้ากระถือกเลขสูตรซุ่มนี่ บาดนี้ก็เรียกเล่าคือกันพอเฮ็ดได้หนึ่งหกเก้าก็ออกหนึ่งหกเก้าเก้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ก็ออกหกเก้าศูนย์เอา
ค่ะ อืม อืม
ว่าอยู่สนอก นี่เด้นี่เด้ข่อยเฮ็ดนี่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 
โอ้แม่เพชรบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นี่นะมันออกข่อยเฮ็ดไว้
ค่ะ
มันละออกคักออกแน่
อ
นี่เดี๋ยวข่อยเฮ็ดนี่เก้าเก้าศูนย์เลขล่างหกเก้า
ืม อืม
ก็เฮ็ดคักออกก็ออกคัก
อืม
ป้าที่ทั่วว่าซั่นดอก ตะกี้บ่ทันได้เรียนรู้เลขเล่าคัก
บาดนี้เริ่มปองเลขลาวแล้วแม่นบ่
นี่นี่นี่ข่อยป้องเลขเล่าแล้วโอ้ยนี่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 สูตรนี่คันคันเอาไปนี่นี่นี่เอาไปนี่หมดทั้ง
เออ
อันนี้เขาเอิ้นสูตร สูตรจับไทย
สุด โอ
อันนี้สูตรง่อยหัว
้ จ้า
เออ อันนี้สูตรบวกบวกบวกบนบวกล่างเออ
อืม จ้าจ้า
บ้านบ้านนี้อันบ้านนี้คนว่าเอ้าสูตรบนบวกล่างเอาใส่กันหน้าหกเก้าก็สี่ศูนย์นั่น
จ้า
ที่ข่อยซื้อสุดท้ายข่อยส่งอันนั้นพ่วยสุดท้ายนั่น
อืม
มีหกเก้าก็สี่ศูนย์ข่อยฮอดบ่กลับซ้ำ
อืม
เอ้ยคือคักเดี๋ยวว่าสันดอกข่อยว่า
ป๊าด
บ้านนี้คันสิเอาสูตรนี่หกเก้าก็สี่ศูนย์นี่ไงซื้อเจ็ดศูนย์
อืม
ซื้อเจ็ดศูนย์ก็สี่แปด เออแต่ว่ามันสิเข้าบ่แค่นั้นล่ะแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นเข้าวัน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 
ท่านผู้ชมคะสรุป
วันศุกร์
จ้า
เออวันจันทร์จะไม่เข้า
สรุปแล้ว
มันจะเข้าอืม
วันศุกร์เมื่อกี้นี่แม่เพชรได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ทั้งบนทั้งล่างค่ะ เลขสามตัวบ่เข้าบ่เดนั่นบ่เดนั่น
ค่ะ บาดนี้วันจันทร์สิเป็นจั่งใดเอาเดี๋ยวแม่เพชรสิ
อืม เออ
บรรเลงให้มึง
มันเร่งเพลงเลยตี
จ้า
โอ้ยดีใจว่าสันว่ามัน้
โอ ยเป็นตาสะอ่อนเนาะ
บ่เคยถือหลายมือนั่นน่ะมือสามเก้าเด่นเก้าสามสามเก้าน่ะถือเศร้าบาท
เออ
สามสิบบาทก็ได้เป็นได้หน่อยค่ะโอ้ยจะมันเงิดหลายอืมบาทนี้ก็สิว่าซื้อหลายมื่อนงวดมันก็เข้าคักงวดงวดนี่กูสิซื้อหลายอยู่บ่ยานบ่ถือ
เออ อืม เออเออ
ก็เลยซื้อซ้ำนั่นอืม
อื
เลยซื้อซ้ำนั่น
ม
มันบังเอิญเข้าบนเข้าล่างซื่อๆนี่นี่นี่
หน่วยยามมันเข้าบ่ได้ว่าบังเอิญแล้ว
เออมันบังเอิญนี่
มันจะๆเลย
นี่สิเอาใส่ได้นี่สิเอาใส่ไปหมดทุกตัวแต่ว่าแต่ว่า
จ้า โอ้
สูตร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 นางเอกนี่กับพระเอกนี่สูตรสองสูตรสิสิบ่ขาด
ค่ะค่ะ
แต่ว่าสูตรร้อยมาใหม่ก็สิมีเจ็ดศูนย์กับสี่แปด
จ้า
อันนี้ก็อันนี้เอาเอาไปซื้อเพราะว่ามันก็เคยเข้า
ค่ะ
อืมแต่ว่าสูตรเด่นน่ะสี่ตัวนี่สีน้ำหนาอยู่ไผ กับไผตลอดบาดกับกับกับแต่ละงวดเขาบ่เข้าก็แล้ว
อ๋อ จ้า
เอออันซุ่มมื้อนี้ก็แล้วแต่ว่า
รูดรูดตัวใดงวดนี่แม่เพชรวันจันทร์นี่
นี่เด้หกกับศูนย์นี่
โอ้หกกับศูนย์เน้นตัวใดเที่ยวก่อนไม่
ท้ายพร้อม
เที่ยวก่อนแม่เพชรเน้นเจ็ดอย่างเดียวเด้
เจ็ดแปดนั่นมันอันนั้นแต่ว่าบาดเอาบนเฮ็ดได้เจ็ดเอาเลขล่างเฮ็ดอันเอาเอาสูตรเอาสูตรจับท้ายได้เจ็ดเอาสูตรง่อยหัวมันสิได้มันสิได้เก้าเออเพราะว่ามันก็ห้าเก้าอันเด้
อืม อืม จ้า อื
เออบาทก็แปดเจ็ดก็จับท้ายมันซะแหม่เออเก้ากับเจ็ดตัว
ม อืม อื
นี่งวดนี้เด่นเด่นเด่นหกรองเด่นเลขบนเฮ็ดได้หกเลขล่างเฮ็ดได้ศูนย์
ม อืม อืม
สูตรมันนั่นแต่ว่าก็เลยเด่นหกกับศูนย์นี่
จ้าจ้า
ก็รูดรูดหกกับศูนย์ก็ได้กัน
จ้า
หมู่บ้านก็คันรูดก็รูดหมู่บ้านถ้ารูดก็รูดรูดเจ็ดกับเก้าก็ได้การไม่ว่าหรอเมื่อนั้นรูดสามกับเก้าเมื่อนั้นรูดเจ็ดกับศูนย์มันกวาดอ้อมๆกันมามันว่าอันเมื่อเจ็ดกับศูนย์
จ้า จ้า อืม จ้า จ้า
สามกับเก้าก็กวาดกันมา หมู่บ้านนี่มันบ่กวาดมันมาคนละหม่อง
อืม
เอาสูตรสูตรเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
นะ จ้าเอาแม่เพชร
มันบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ
แม่เพชรกำลังบังเรื่องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันผู้จะผู้เฮ็ดนี่ก็จะถือ
<laughs>
อืมตื่นขึ้นก็มาตื่นแต่ตีสองตีสามบนเฮ็ดแรก แต่มันมักเลข
คล่องขนาดเลย
เก้าหกหกเก้านี่นี่ละนี่ละสูตรเก้าสามสามเก้าเออบาทหาหกหกหามันอยู่หม่องสี่เกตเกตสี่
ค่ะ ค่ะฟังแม่เพชรด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอา เออ เอาเลขหาต้น เออเลขหาหก นี่ละห้าหก หกห้า
ค่ะ
กลับไปพร้อมลางคนกับบ่รู้เรื่องอันนี้อันนี้สูตรสูตรสูตรหนึ่งสูตรนี้เดินดีตลอด
ค่ะ ค่ะ
อันยี่สิบสี่งวดนี่ยี่สิบสองงวดนี่ผิดเจ็ดงวดนี่
อื
สี่ตัวนี่
ม
บ่ได้เกี่ยวกับซุ่มนี่นะ
ค่ะ
ห้าศูนย์หกศูนย์ เอาคือเขียนตัวหน่อยลงมา ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
โอ
คนละสูตรเด้น่ะนางคนละสูตรเด้นี่
้ จ้าจ้าจ้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์ศูนย์หก
อ๋อมีเพจให้ทุกสูตรด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเด้อค่ะ
นี่นี่สองสูตรที่ ที่ ที่อันนั้นบาทนี่บาทสูตรไม่ยำอองร้อยมากน่ะคือกักนั่น
ค่ะ <laughs>
เจ็ดศูนย์
โอ
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับสี่แปดนี่
้ ค่ะ
เจ็ดศูนย์กับสี่แปด
อืม
นี่ อันนี้สูตรเก่านี่ ข้าพอเอาสูตรอื่นใส่ก็สิได้เท่าละสี่ตัว
อ
สี่ตลอดื
ม
บาทเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกับเขาก็เฮ็ดก็เฮ็ดก็สิเฮ็ดได้สี่ห้าเจ็ดศูนย์ขาหนึ่งสิได้เฮ็ดห้าสี่ศูนย์เจ็ด
จ้า จ้า
เออ นี่แหละบาทตัวกันเด้อพี่น้องเด้อตัวกันสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าแต่ว่าก็ซื้อไว้มันก็บ่เสียหลายเพราะว่า
จ้าจ้า
ถ้าเฮาเฮาแบ่งออกนี่ย่านมัน
ย่านมันเป็ดออกตัวนั่นเนาะ
เออ หมดล่ะมันก็บ่เยอะนี่เท่านี้นี่นี่
อืม จ้า
นี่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 แหละสูตรถือประจำสี่ตัว
โอ้ค่ะ
บาทนี้ บาทแต่ว่าเจ้าว่ามัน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 สิมีอยู่คือกันอยู่ศูนย์หาสองหม่องเด้
แม่นแม่น
เออสิมีอยู่คือศูนย์หาสองหม่องคือกันกับหกเก้ามีอยู่สองหม่อง
ค่ะ ค่ะ
บาทมีหอดหกเก้าได้บาทเลข
อื
เออมีหอดหกเก้าเด้เลข
ม เก้าหกหกเก้ามีพร้อม
เออสูตรของมันกะ
มีเพชรเขียนนั่นวิ่งรูดใช่นี่ให้นำในเด้อ
กะมัน วิ่งวิ่งวิ่งลูด
จ้ารูดวิ่งวิ่งรูดให้พร้อม
ลูด
จ้า
ส่วนมากจะเป็นท้าย
ค่ะ
วิ่งลูดขาบนนี่หก
อืม
มองมาเจ็ดสิได้หก
อืม
มองมาเก้าสิได้ศูนย์
อืม
ตามสูตรมัน
ค่ะ
เพื่อเพื่อสิออกหกศูนย์นี่วางได้
โอ
<laughs> หกศูนย์ศูนย์หก้เก้าสิวางได้บาทนี่
จ้าจ้า
หมดล่ะเท่านี้ล่ะ
มันของบ่แน่นอนเนาะ
ของบ่แน่นอน
แม่เพชรเน้นตัวใดบ่คะ
เน้นสิสิเน้นบ่เบิ่งเขาเฮ็ดก็เน้นถ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสี่ตัวถ้าตามสูตรเลขออกตัวใดก็คือหมู่บ้านนี่
ค่ะ ออกเจ็ดหกเก้า
หก
เจ็ดหกเก้า
เจ็ด หก
กับสี่เจ็ด
เก้าเออเดี๋ยว
จ้ะ
ข่อยสิเฮ็ด ข่อยสิเฮ็ดถ้ามันเป็นสิมันสิเป็น นี่ นี่เด้อ ตัวนี้มันจะเป็น หกเก้าหก อ่าขานี่มันจะเป็นหกเก้าหกพอสิจัดสามตัวใส่
จ้ะ จ้ะ
ตามตามมันเป็นที่ที่เลขออกหนึ่งหกสามหนึ่งหกปั๊บข่อยข่อยจับได้หนึ่งอันหนึ่งหกเก้าเลขออกมาหนึ่งหกเก้า
อื
พอเลขหนึ่งออกออกหกเก้ามาปั๊บข่อยเฮ็ดได้หกเก้าศูนย์
ม จ้ะ
เลขก็มาออกเก้าศูนย์กับอันเก้าเก้าศูนย์กับเลขล่างหกเก้านั่นเออ
จ้ะจ้ะ
นี่แหละนี่แหละนี่กระเด็ดตัวนี้ซะนี่
จ้ะ
เออ ถ้าจะจับสามตัวใส่ก็ นี่เอาใส่เอาใส่เอาใส่บักศูนย์หกสิก็ได้นี่สี่ตัวใส่สิหาจับท้ายใส่สิท้ายหกสิ
อื ม จ้ะจ้ะ
หรือสั่นก็ห้าหกสินะ ห้าหกเก้าหกสินะ
อื
นี่เออนี่บานี้ขาล่างขาขาล่างขาล่างขาล่างเลขออกอัน
ม
เลขออกตัวใดก็คนลงแล้ว
ล่างออกสี่เจ็ด
เออ ก็เลขออกเจ็ดหกเก้าเนาะ เลขออกเจ็ดหกเก้าเป็นบ่
เจ็ดหกเก้าล่างสี่เจ็ดจ้ะ
เออเจ็ดหกเก้านี่ เผลอเผลอมันก็จะเป็น แปด เออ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  เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้า เลขล่างยังก็
ล่างสี่เจ็ด
เออจบ เออบานนี่ นี่นี่ นี่บานซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายหนึ่งสูตรหนึ่งได้ได้ได้ศูนย์ศูนย์เก้าหกนี่สูตรนี้ได้ มันสิได้อัน มันจะได้แปดแปดแปดห้าศูนย์เด้อ
แปดแปดห้าศูนย์บ่
ซ้ายนี่เออนี่นี่นี่มันมันสิคนละสูตรอยู่นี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 ่
จ้าจ้า
สูตรนี้มันสิได้แปดแปดห้าห้าศูนย์นี่
อื
แปดแปดห้าศูนย์ก็ตัวรองก็เจ็ดแปดห้าศูนย์จัดพี่น้องใส่พ่อหมดเท่านี้
ม จ้า จ้า
เออคนเฮ็ดจังซี่สูตรเดียวกับสี่สี่หนึ่งหกนี่
ค่ะ จ้า
จบนี่อันอันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งแต่ว่าเฮาอันเอาแล้วคันบ่อยากกันหลายสูตรก็เอาตัวนี้แต่ว่าคันไผอยากซื้อสี่ตัวเอาซ้ำนี่
อืม จ้า ค่ะ ค่ะ
นี่หมดละบานนี่ก็จบ
อื ม
เขาบ่เขาก็แล้วไป
ค่ะค่ะ
แต่ว่าข่อยว่ามันสิเข้าอยู่ มันบ่ออกห้าศูนย์กับหกศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ
เพราะมันเป็นตัวตรง
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
แม่เพชรก็ให้ตัวเลขแนวทางเข้ามาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า แม่เพชรให้วิ่งรูดที่หกกับศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อ่า หมู่บ้านได้เจ็ดกระเป๋า
ค่ะ
แต่แต่ว่าเขียนไปแปดลืม
ค่ะ
เออก็สร้างมาสนุก
เลขสองตัวแม่เพชรให้หกเก้าเก้าหก ห้าหกหกห้า อันนี้สูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งหาศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก เลขสี่ตัวสิได้แปดแปดห้าศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์นะคะ
อืม
เลขสี่ตัวแต่ละแต่ละสูตรสิบ่คือกันเนาะแม่เพชรเนาะ
อืม บ่บ่คือกันบ่บ่ค่ะบ่คือกัน
สำหรับสูตรข้างบนนี่สิเป็นศูนย์หกเก้าหก
เออ อืม
แล้วก็ห้าหกเก้าหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็เฮ็ดไปตามของมันมันมาจั่งใด
ค่ะ
ก็เฮ็ดจั่งซั้น
อีกสูตรหนึ่งแม่เพชรบอกว่าอีกสูตรนี้สูตรร้อยมากคือเจ็ดศูนย์สี่แปด
เออสูตรร้อยมาตัวเดียวน่ะ
สี่ศูนย์
ก็เข้าดีอยู่วะ
อืมแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ด
เข้าดีอยู่
เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดบอกแม่เพชร
เออศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด
โอ้เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทาง
อืม ข่อยบ่จับคู่มันใส่ข่อยเฮ็ดเป็นอันไปโลดอืม
ลาวพัฒนาของแม่เพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้
อืม
ท้ายคลิปแล้วก็แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย
อืม
มื้อวันจันทร์สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละมีเท่านั้นล่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆนะคะท่านผู้ชมเอฟ
เดี๋ยวก็เด้อจ้ะ
ซีทุกท่านค่ะ ที่แม่เพชรให้ตัวเลขแนวทางให้ช่องเฮาเป็นสะพานบุญมากเนาะค่ะเนาะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ พี่มันมันเอาเลขล่างมาเฮ็ดนี่